สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ แต่ว่าวันนี้แป้งไม่ได้พาทุกคนมาทำอาหารนะคะ แป้งมีของมาแนะนำค่ะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องปั่นนะคะ ยี่ห้อ NEWWAVE นี่ค่ะ อ่ะ ก็คือวันนี้นะคะ แป้งจะมารีวิวเครื่องปั่นให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ เนื่องจากว่าแป้งซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แป้งเพิ่งลองใช้ แป้งมีความรู้สึกว่าใช้ดีถูกใจเสียงเบาเหมาะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่ทุกคนเลยค่ะ วันนี้แป้งก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ แบ่งปันให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ ยี่ห้อยี่ห้อเขาก็คือยี่ห้อ NEWWAVE แป้งไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้อใหม่หรือเปล่านะ แต่ว่าเขารับประกันสองปีเลย ตอนนี้ที่โลตัสลดราคาอยู่นะคะ จาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่แป้งซื้อมาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีดำฝาสีดำแบบนี้ แล้วก็ฝาสีเทาแบบนี้ อ่า เราดูรูปข้างกล่องกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันค่ะ อันนี้ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว แป้งแกะออกมาแล้ว
อ่าไม่เห็นมีอะไรเลย
อันนี้แป้งแกะออกมาลองใช้แล้ว
อ๋อลองใช้แล้วดีก็เลยบอกต่อ
ใช่ เดี๋ยวแป้งเอาให้ดู นี่ค่ะที่แป้งซื้อมานะคะ ก็จะเป็นสีขาวเทาอย่างนี้ ดีไซน์สวยเนาะ สวยแล้วก็นี่ อันนี้ฝาเขา ฝาก็จะมียาง ยางด้วยนี่ ส่วนใบมีด เขาจะเป็นใบมีดสี่ชั้นอย่างนี้เลย อันนี้แป้งใช้แล้วนะ แป้งชอบมากๆเลยนั่นก็คือโถเขาจะเป็นโถแก้ว โถแก้วอย่างหนาเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นโถพลาสติกเนี่ยอาจจะแตกไว แล้วเวลาเราใช้เนี่ย เอานี้ใส่ ปิดฝา เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ค่ะใส่ แค่นี้เอง ปุ่มก็มีปุ่มบนปุ่มเดียวเนี่ย ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องกลัวว่าคนแก่จะหลายปุ่มจะงง อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีปุ่มเดียว กดนับหนึ่งถึงห้านี่ เรียบร้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ เป็นพริก เป็นกระเทียม เครื่องแกงอะไรปั่นได้ง่ายมาก นะ ซื้อมาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะ ตอนนี้ที่โลตัสลดราคาอยู่ เนี่ยเดี๋ยวเวลาถ้าเราสมมุติเราปั่นเสร็จแล้ว เราจะล้างเนาะ แป้งก็ถอดหัวนี้ออก แป้งก็เปิดฝาค่ะ ใบมีดออก ล้างง่ายมากๆ ไม่เหมือนรุ่นเก่าที่ว่าโถเขายาวแล้วเราล้วงเข้าไปล้างยาก อันนี้ล้างง่ายมาก แล้วก็เป็นโถแก้วสวยด้วยเนาะ มาพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพ เดี๋ยวแป้งจะลองปั่นให้เพื่อนๆดูค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะปั่นอะไรกันดีนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ นี่นะคะ วันนี้แป้งจะลองปั่นให้เพื่อนๆดูนั่นก็มีเนื้อไก่นะคะ แป้งก็หั่นมาเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็พริก แล้วก็กระเทียมเนาะเบสิก อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มปั่นกันค่ะ แป้งก็จะเริ่มปั่นจากการใส่กระเทียมก่อนนะคะ นี่ อันนี้มาแบบนี้นะ แต่ก็จะใส่อันนี้ลงไปก่อน ใส่ใบมีดลงไปนะคะ เสร็จแล้วแป้งก็เทกระเทียมลงไปเลยค่ะ เครื่องตัวนี้สามารถปั่นได้เยอะกว่านี้นะคะ ใช้เยอะปั่นเยอะก็ได้ ใช้น้อยปั่นน้อยก็ได้ เดี๋ยวนี้แป้งไม่ได้ใช้เยอะมาก แป้งก็ใส่ไปประมาณครึ่งโถ แล้วใส่กระเทียมเสร็จแล้วแป้งก็ปิดฝาไว้อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วแป้งก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลย และที่เด็ดของเครื่องปั่นตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเสียงเบามาก ไม่ดังเหมือนรุ่นเก่าที่ว่าจะดังกูกูกูแบบนี้จะไม่มีเลยนะ แป้งจะนับหนึ่งถึงห้าแล้วมาดูกันว่ากระเทียมของแป้งจะละเอียดแค่ไหนค่ะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แป้งนับแค่ห้าวิเองนะคะ นี่ นะ ปั่นเสร็จแล้วก็ถอดออกงี้ ง่ายมากๆ นี่ค่ะ ตอนนี้กระเทียมของเรา เดี๋ยวแป้งจะดึงใบมีดออกให้จะได้เห็นชัดๆ นี่จ้ะ นี่เราจะไปผัดไปทอดหมูกระเทียมไปอะไรง่ายมากๆค่ะ นี่นะคะ แค่ห้าวิกระเทียมของแป้งก็ละเอียดนะคะ จะไปทำเป็นกระเทียมเจียวหรือหมูทอดกระเทียมก็ง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งตำอีกต่อไปเนาะ มาเดี๋ยวต่อไปแป้งจะปั่นพริกให้ดูค่ะ นี่พริกแดงๆเลย แป้งไม่ได้ล้างโถนะคะ แป้งใช้ต่อจากกระเทียมเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวมีกลิ่นกระเทียมติดนี่ก็สามารถล้างก่อนแล้วก็ค่อยมาปั่นต่อได้นะ อันนี้เดี๋ยวแป้งจะปั่นไปเลย เดี๋ยวแป้งจะไปผัดกะเพราเลย นี่ค่ะ แป้งก็ปิดแล้วก็ใส่ได้เลยจ้า แป้งจะนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ได้แล้วค่ะ ปั่นแห้งก็ได้นะเนี่ย ถ้าเป็นโถรุ่นเก่าบางรุ่นจะปั่นแห้งๆไม่ได้นะ ต้องใส่น้ำนิดนึง นี่ อันนี้แป้งปั่นพริกห้าวิค่ะ จะได้ประมาณนี้ไม่ละเอียดมากนะ เป็นหยาบๆ ถ้าใครชอบแบบละเอียด ปั่นพริกแกงอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะปั่นนานกว่านี้ได้นี่ แต่สำหรับวันนี้แป้งจะปั่นไปผัดกะเพรานี้ก็โอเคแล้วนะ พอดี อืม เดี๋ยวแป้งจะเทพริกใส่ถ้วยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปแป้งจะพามาปั่นเนื้อสัตว์ค่ะ ก็ถือว่าละเอียดนะนี่ อืม นี่ค่ะ อันนี้แป้งไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ ล้างง่ายอ่ะ แค่เอาน้ำฉีดก็ได้เลย เปิดก๊อกก็ล้างได้เลย แป้งไม่ได้ล้างให้ดูนะ เพราะว่าไม่สะดวก <laughs> อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวแป้งจะปั่นเนื้อสัตว์ค่ะ อันนี้นะ สามารถปั่นเนื้อปลาเนื้ออะไรทำทอดมันได้ง่ายมากเลยนะ เพราะว่าทอดมันเนี่ยต้องการความเหนียว แต่วันนี้แป้งใช้เนื้อไก่นะ สำหรับคนที่กินคลีน กินอกไก่ เอามาปั่นอย่างเงี้ย ผัดกะเพราก็ทำอาหารคลีนได้ง่ายมากเลยนะ แป้งก็จะเนื้อไก่ก้อนใหญ่ๆใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นอย่าลืมปิดฝาก่อนจ้า ตอนนี้แป้งใส่เนื้ออกไก่ลงไปแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแป้งจะปั่นเนื้อไก่ให้ดูค่ะ แป้งนับ หนึ่งถึงห้า วิเหมือนเดิมนะ แล้วดูกันว่าเนื้อไก่ก้อนใหญ่ๆที่แป้งใส่ลงไปเมื่อกี้จะละเอียดแค่ไหนนะคะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิค่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากเนื้อไก่ก้อนใหญ่ๆที่แป้งใส่ลงไปหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วตอนนี้ นี่ค่ะ กลายเป็น กลายเป็นไก่สับเลยค่ะนี่ ไปทำทอดมันไปผัดกะเพราไปทำอะไรได้หมดเลยนะ เนื้อกุ้งเนื้อปลานี่สามารถมาปั่นได้เลย นี่ค่ะ แป้ง แป้งก็ยกออกมาไหมใบมีดก็ติดนิดหน่อยก็เขี่ยออกอย่างนี้ ล้างง่ายมาก นี่จ้ะ เนื้อไก่ของแป้งละเอียดมากเลย นี่ แป้งเทใส่ถ้วยก่อนค่ะ ว้าว เนี่ยปั่นแค่ห้าวิแป้งได้เนื้อไก่ที่ละเอียดแล้วก็เด้งๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่ ทั้งหมดที่แป้งปั่นนี้แป้งใช้เวลาห้าวินาทีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ พริกขี้หนูนี่ละเอียดเลย หรือว่าจะพริกแห้งคั่วปั่นเป็นพริกป่นนี่ก็ได้ง่ายมากเลยนะ ไม่ต้องมานั่งตำให้เหนื่อย นี่ กระเทียมค่ะ ห้าวิเหมือนกัน ดู กระเทียมของแป้งละเอียดยิบ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ แป้งปั่นทุกอย่างครบแล้วแป้งขอตัวไปผัดกะเพราไก่ก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ บ๊ายบาย